สวัสดีเสาร์วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่สิเอาบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แสดงผ่านไปแล้วของค่ำคืนที่ผ่านมาอยู่ที่วัดโชคชัยโนนขวาง อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด กับพี่น้องแฟนหมอลำเข้ามาเบิ่งเต็มสนามเต็มแน่นเวที ท่ามกลาง ฝนตกกันประปรายแต่แฟนๆก็ยังสู้กางร่มเบิ่งหมอลำ จนสอดแจ้งกับผู้ชมในกลุ่มปิดเกือบ สองพัน คนสำหรับบรรยากาศของเมื่อคืนที่ผ่านมาบ่มีพระเอกวัดศรีวดลเพราะช่วงนี้เฮ็ด งานขึ้นบ้านใหม่ คนแสดงรับบทเป็นเงาะป่าเมื่อคืนนี้ตกอยู่ที่พระเอกพระเอกต้นวิมลชัย ก็แสดงได้ดีบ่แพ้พระเอกหลักอย่างวัดศรีวดลและมีศิลปินรับเชิญ มดแดงจิราพรขึ้นเป็นศิลปินรับเชิญของค่ำคืนที่ผ่านมานำบ่มีศิลปินรถแห่อนิสาเสียงใสวรัญชัยสอนศิลป์พลพลากรชมพู่สุภาวดีเนื่องจากติดงานรถแห่ แต่หลักๆพระเอกนางเอกอยู่กันครบทีมบ่ว่าเป็นก้อยชารินีโบวัชระการแสดงใช้เวลา แปดชั่วโมงกว่าๆสอดแจ้งสว่างคาตาบ่ผิดหวังสำหรับแฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับฉากแสงสีเสียงระบบไฟใหม่ แฟนหมอลำสู้กันบ่ถอยถึงขนาดกางร่มเบิ่งหมอลำกันสอดแจ้งสำหรับบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
โอ้โหยเด่นนางมามาแล้วลำเพิ่นวงใหญ่มามาแล้วลำเพิ่นวงใหญ่เขาสมใจพี่น้องมาลำ
ยามหนาวใจรู้ไหมฉันต้องการคุณ
ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับน้องมดแดงจิรพรอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะมดแดงซีดีมาแล้วจ้า จากน้ำสวย แท้คือสาวผู้ไทยสวยบ้าใจชายสาวยวนก็งามสวยบ้าใจชายสาวยวนก็งาม พัดใส่ละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนลีซ้ำซ้าย
มือเจ้า กับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่ลาได้ข่าว ฝากพระเอกหน่อยไว้ในใจพี่น้องครับมาใหม่น้องเอกอภิวัตรเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับมาใหม่ๆหมัดมาด ลองเทศเสียงให้พี่น้องฟังเมือง
ขอถามเจ้าเรื่องหักเฮาเปิดเผยความใน
ลาจังว่าเปิดผ้าม่านกลาง แจ้งสว่าง สิงามงาม และสาวสารคาม สิมา ลำ ให้พี่นำ มาเด้ออาย ให้พี่นำ มาเด้อ อาย เอาป้อนหวานหวานป้อนหวานหวานพี่น้อง ป้อนหวานหวานใส่สาวสารคามลำเพลินจ้า โอ้ยเด็กชายคนเลียวมาแล้วเป็นทิวแถวพานคนเลียวมาแล้วละเป็นทิวแถวพานสารคามบ้านบ้านสิพาอายเที่ยวชมสมใจแล้วสิพาพี่จะตามมาชมแดนเมืองงามตะกศิลาเมืองฟ้า
ท่าละกองไงงามสมเสือท่าละกองไงงามสมเสือระเบือน้ำยิ่งยอดพระปานฟ้าเมืองแม่นเข้าเขตแคว้นแดนพุทธมณฑลมนต์เสน่ห์อีสานเพิ่นมีมาปักกี
สายน้ำที่ไหลลอยผ่านสสารคามออกมาป้อนรำเนอเทียบเดินละสวยงามแสนหวานเทียบเดินละสวยงามแสนหวานแล้วมีลีลาดังนกผูบินนกเขามีละโผบินโบกไปวิจิตรงามแปรใหม่มากมี
หันมาพี่ธานีสมเสือ
หันมาพี่ธานีสมเสือระเบิดน้ำเปิดเอิญเมืองป่ายองย้อนอ่อนสารลำเมืองทางศิลามหาสารคามให้แวมาเด้ออาย ให้แวมา เด้ออาย
เฮ็ดคักหายคักหายคักคักคักหายไอ้ฮักน้ำหามาฟังลำนำกันไว้อ่านลังจอยเป็นห้อยแป้วในใจเคยป่วย
ลาในตอนนี้ ส่งจดหมายมาถึงหนอย คงตั้งต่ำบ่อยากมองละคันบ่ชอบก็ยอมขีกมาเลยดังกวก ดังกวกขีกมาเลยดังกวกไม่สะดวกไม่บังคำตอบหรอกนะ
ได้มาพี่จะพูดเอวดีๆเนี่ย
ไปว่าลาลาเอ่ยนางเอ่ยหยอดหยอดไปว่าลาลาเอ่ยนางเอ่ยอยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีจากเสมาตอนเคียงหอนเจ้าแต่น้อยอยากที่ต่อละซอย
คือสิว่าอายไปหาผู้สาวไหนน้องลา
จากแล้ว
เบิดนี่กับ
มื้อนี้มาลูก
รจนาตัวผู้ดีผู้งามกว่าหมู่ บ่มีทางไปหาผู้สาวอื่นดอก
ปากหวานเลยเถอะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายขอบคุณ เจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายขอบคุณคณะกรรมการทุกฝ่ายขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนข้าวตำบลหน้าโพ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองกันสุขุสุขคนครับ ขอบคุณที่อยู่ร่วมกันจนสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อ หวังว่าโอกาสหน้าฟ้าใหม่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคงจะได้มาต้อนรับใส่พี่น้องชาวตำบลหน้าโพอีกนะครับ สำหรับเสาร์นี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไอ้รู้ไหมไอ้
ก็เอาบรรยากาศของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดของค่ำคืนที่ผ่านมาให้มาให้ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและแฟนๆที่มักหมอลำมาได้เบิ่งกัน สำหรับมื้อนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ที่ สนามลานเพิ่นบ้านดงสวรรค์ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครใครอยู่ใกล้ก็สามารถไปเบิ่งหน้าเวทีได้ถ้าอยากเบิ่งออนไลน์ก็เข้าไปในเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซื้อตั๋วซื้อบัตรแบบเหมารวม เหลืออีกสามมื้ออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกบาท ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ